อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
เทศกาลกินเจเนาะปีหนึ่งมีครั้งเดียวกินเจหนึ่งมื้อช่วยชีวิตสัตว์ ไม่ให้ตายหมื่นชีวิตโอ้โหคิดได้ยังไงเนาะ ก็หนึ่งมื้อก็แต่ละคนก็หนึ่งมื้อเนาะแล้วคนใน ประเทศไทยต้องมีต้องเจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ยนะ แล้วยังมีประเทศอื่นอีกนะในย่านเอเชียก็ ก็กินเจกันหลายๆคนหลายๆชีวิตมากินเจกันมากินมังสวิรัติอะไรเนี่ยนะ มันก็ ทำให้ช่วยชีวิตสัตว์ได้ โอ้อาตมาว่าเกินหมื่นชีวิตด้วยซ้ำนะเพราะนั้นคนมากินเจก็เป็นการฝึกถือศีลรักษาศีลอ่าตรงนี้ปฏิบัติธรรมนี่คือนี่คือหัวใจเนาะ ถือศีลก็นี่แหละเราไม่ฆ่าแล้วเราไม่กินมันก็เป็นอธิศีลด้วยซ้ำเหรอไม่กิน งดการฆ่านี่มันยังหยาบอยู่นะ มันงดความหยาบได้มันก็จะเข้ามาถึงความละเอียดคือเราไม่กินก็เป็นอธิศีลที่เพิ่มขึ้นนะสุดท้าย มันก็เกิด ในอดีตเราอาจจะยังฆ่าอยู่มันก็จิตใจเราก็อารมณ์เราก็ ควบคุมไม่ได้มันก็เกิดความโหดร้ายรุนแรงนะถึงขั้นทำร้ายฆ่าฟันกันเอาชีวิตกันนะ พอกินเจไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว จิตใจที่มันเคยโหดร้ายรุนแรงมันก็ลดลง มากินพืชผักใจมันก็เย็นนะใจเย็น แล้วมันก็จะเกิดจิตวิญญาณใหม่ตรงที่ จะเกิดจิตเมตตานะเมตตามีความรัก ความเอ็นดูความเกื้อกูลเป็นความรักที่มิติสูงนะเป็นความรักต่อมวลมนุษยชาติแม้แต่ชีวิตสัตว์แม้แต่ยุงตัวเล็กตัวน้อยเราก็ไม่ฆ่านี่แหละ มันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดจิตดวงใหม่นะเกิดจิตวิญญาณใหม่ขึ้นมามันจะเป็นโดยอัตโนมัติเลยนะ การกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะทำให้จิตใจเร่าร้อน นะอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายโกรธง่าย เป็นโรคเป็นภัยง่ายนะเจ็บไข้ได้ป่วยง่าย เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนแปลงเถอะปีละครั้งเดียวก็ยังดีนะ หรือใครเข้าใจแล้วจะกินตลอดชีวิตนะสมาทานศีลตลอดชีวิตก็ได้ ยิ่งดีใหญ่เลยนะ เป็นการที่ไม่ไปทำร้ายทำลายชีวิตคนอื่นเขาชีวิตคนอื่นเขาเขาก็รัก นะทุกคนนะไม่ใช่ไก่อยู่ดีๆวิ่งมา อ้าวให้ ให้เชือดคอหน่อย ไปเป็นอาหารทางของท่านมันก็ไม่ใช่เนาะเราก็ต้องเข้าใจว่าชีวิตใครใครก็รัก นะชีวิตเราเราก็รักเหมือนกัน ญาติโยมก็คงทำความเข้าใจเถอะว่า การมาหยุดการฆ่าการทำลายซึ่งกันและกัน มันจะเกิดความรักความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันที่เราเห็นเพื่อนที่ตกทุกข์ได้ยากเราก็จะคิดจะช่วยเหลือนี่แหละเกิดจิตวิญญาณใหม่นะซึ่งหายากมันไม่ได้ซื้อเอาตาม ร้านค้าที่ไหนก็ได้นะมันต้องสร้างเอา ชาวพุทธเรา ลึกขึ้นไปอีกว่า ปฏิบัติตามศีลเลยปฏิบัติตามศีลได้เลยเพราะฉะนั้น เมื่อเราปฏิบัติตามศีลได้เนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ นะได้ทั้งประโยชน์ตนเองที่เปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณได้และประโยชน์คนอื่นที่เราไม่ทำร้ายทำลายใครแล้วมันก็จะเกิด จิตความรักความเมตตาความสงสารซึ่งกันและกันนะเอาก็ขอญาติโยมนี่ กินเจด้วยการระลึกถึงศีลปฏิบัติศีลให้ได้กันทุกๆคนเจริญธรรม